สวัสดีทุกคนค่ะ คลิปนี้นะคะจะพาไปดูการเอานกไปตรวจเพศนะคะ เป็นนกแอฟริกันเกรย์นะคะ สองตัวค่ะ เราไปตรวจกันที่ร้านเพชรคอร์เนอร์นะคะ ร้านนี้ตั้งอยู่ที่สนามหลวงสองนะคะ ตลาดสนามหลวงสองหรือ ตลาดธนบุรีค่ะ สำหรับค่าใช้จ่ายในการตรวจเพศนะคะ อยู่ที่ตัวละ สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ แล้วก็จะมีค่าใช้จ่ายในการส่งผลทางไปรษณีย์นะคะ ตัวละ ห้าสิบ บาทค่ะ แต่สำหรับวันนี้เราไปสองตัวพร้อมกันนะคะ ก็เลยจะประหยัดค่าส่งไปอีก ห้าสิบ บาท วันนี้จ่ายไปทั้งหมด ห้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะ
ตัวเล็กนะ
เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง สำหรับนกนะคะที่ยังเป็นนกเด็กอย่างนี้นะคะ ก็จะตรวจโดยการเจาะเลือดนะคะ จะต่างจากนกใหญ่ที่จะใช้การถอนขนไปตรวจนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
ไล่ๆกันนะใช่
ไม่เพราะว่าเดี๋ยวพอไปใช่ไหมพี่เฮ้ยตัวไหน
งง
คือรหัสอะใช่แต่ว่าตัวไหน ใหญ่หรือเล็กเครียดอยู่คำนี้ ถ้ามันผู้กับผู้ก็ไม่เท่าไหร่
ค่ะ
ถ้าคู่กับคู่กับเมียเอาแล้ว
ใช่ ใช่
จับหงายท้องค่ะลูกค้า
หงายท้อง ไม่จื้อ
นะค่อยๆลูกป้อนหนูไม่ค่อยกลัวค่ะ แต่พี่ล็อกเขาดีๆนะ ลูกป้อนไม่ค่อยกลัวแต่ถ้าเริ่มติดไปแล้วเริ่มกลัวจะไปเหมือนกัน
อ่า
ชกเรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อย หนึ่งตัว
ลืมเอาเบตาดีนมาด้วยนะ
อืมแต่มันนิดเดียวเองเออ
พี่ไม่ต้องปล่อยเลย เดี๋ยวหยุดเองค่ะ
เดี๋ยวหยุดเอง
เดี๋ยวโดนเข็มหนูก็หยุดเอง
อืม นิดเดียวเองเนาะ จิ๊กเดียว
อันนี้ตัวอันนี้ตัวเล็ก
โดนนกอันนี้เดียวแต่โดนเราเนี่ยเยอะ
อ๋อ
เยอะ อันนี้ เอส อาร์ จี สอง
S R G
สอง
G หรือ J นะพี่ G
G ครับ
G
เนาะ
G
ค่ะ
หนูเขียนถูกเนาะหนูเขียนตัวเล็กตัวใหญ่มั่วให้หมดเลย
ค่ะ
ไม่ไม่เป็นไรครับ
สองนะพี่นะ
สองครับ
ตัว
ตัวเล็ก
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 เอาละชื่อตัวเล็กตัวใหญ่ นี่ตัวก็ชื่อตัวน้อย ตัวจิ๋วตัวจ้อย ตระกูลตัว
อ่า
เป็นมันได้
หงาย
เดี๋ยวได้นะเดี๋ยว
อันนี้เพิ่งไปเอามาเหรอคะพี่
ไม่ที่บ้านเลี้ยงอยู่
อ๋อ
เลยตัวเล็กตัวน้อยตัวจ้อยตัวจุ๊บ เออแต่นั่นเนี่ยเรา
ชิ เก่งอ่ะ
เรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณค่ะ เรียบร้อย
จ่ายตังค์
จ่ายตังค์
เวลาจ่ายตังค์
อ๋อ ต้องไปจ่ายตรงนู้นเหรอคะ
แบบนี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ของพี่จะเป็นห้าร้อยห้าสิบนะจ๊ะ
ห้าร้อยห้าสิบบาท ห้าร้อยห้าสิบบาท
เรียบร้อยไปแล้วค่ะ เดี๋ยวถ้าผลออกมายังไง เดี๋ยว เราจะมาอัปเดตให้ดูในคลิปหน้านะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ